สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ร้านกาแฟทุ่งนา กาแฟนะครับ อยู่ที่ห้วยแถลง ในอำเภอห้วยแถลงก็มีที่สวยๆเยอะแยะนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็น ร้านกาแฟแบบไม้เก่านะครับจะพาเขาไปดูด้านในนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้า ของร้านนะครับ สวยนะครับ ด้านในมีแต่ของโบราณมีไม้เก่าเป็นไม้เก่า เป็นร้านกาแฟนะครับ นี่ครับ ของดีห้วยแถลง นี่จะไม้เก่านี่จักรยาน นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับ สามารถเข้ามาได้เด้อ ใครผ่านไปผ่านมาในอำเภอห้วยแถลงนะครับ สะสมของเก่า มีบริเวณด้านใน ก็จะมีเกวียนนะครับ รถไหลเนี่ย จะเรียกรถอะไรดู มีใครรู้จักนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ครับ สวยพอ ยุ่งเก่า อันนี้ผู้ใหญ่สาวๆในห้วยแถลงครับแต่ไม่ได้สวยครับ
อันนี้เป็นย้ายแล้วจ้ะ ย้าย
นี่ครับ
เขานอน เห็นปากแล้วนะ
แฟนตารุ่นเก่า ขวดสไปร์นะครับเซเว่นอัพ มีของเก่าๆให้ดูหลายอย่าง
เขายิ่ง happy เราไปถ่ายไปเช็คอินบ้านไปแกล้ง เอาเข้าไปนั่งกันตัวไป ไปแล้วผู้ชาย คนเดียวเหรอ
ภาพบรรยากาศ คุณมีความรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ <laughs> นี่เขาทัดเก่าเห็นไหม เน้นแนวคลาสสิกนะครับร้านนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าคนบ่คลาสสิกด้วยครับเห็นว่า <laughs> สวยงามครับถือว่าสวยงามครับร้านกาแฟ จะไปดูโรงสี ผู้ใหญ่มาปั่นอันนี้โรงสีนี่ โรงสีมือนี่ นี่โรงสีสมัยก่อนครับเนี่ยใช้มือหมุน ส่วนมากจะเป็น ลอกเวียนพวกไม้เก่านะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับในชั้นล่างด้านบนก็มีนะครับ อันนี้ตรงเข้ามาก็จะเป็นสถานที่ ขายกาแฟ ครับผมพามาดูบรรยากาศในร้านกาแฟนะครับเนี่ยก็จะมีมอไซค์รุ่นเก่า ผมเกิดว่าทันดอกเนี่ย ตู้แต่ยี่ห้อซูซูกิ สองสูบวะครับเนี่ย ซูซูกิ125สองสูบ หายากแล้วครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงสี ตั้งแต่อยู่ห้วยแถลงมาเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับเนี่ย วันนี้ เป็นวันสำคัญนะครับของ ประเทศไทยก็คือวันร้องเพลงชาตินะครับทั่วประเทศนะครับวันนี้ ผมก็หนึ่ง ใน 10ในตำบลนะครับที่มาร้องเพลงชาติในวันนี้นะครับ ข้างบนมีหลายเรื่องผู้ใหญ่กันชิด ข้างบนมีหลายดา โอ้นี่ผู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ช่วยคนสวยครับเนี่ย
สวยจริง
วันนี้มาในนามกาชาดครับเนี่ย วันนี้เขาเป็นกาชาดวันนี้
หลายหัว
มีแต่คนที่สวยครับ
จักแล้วคนละรถ
คนละรถได้เป็นบ่
เออ
อดีตอดีต นี่พัดลม พัดลมกับพัดลมแบบเก่าๆ
โอ้ยพี่คือในใจว่าประมาณว่าอัดมันหลายอยู่กันเลยเสียโตนกัน เราต้อง เอาไว้
ใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้นะครับ แก้วเขาเป็นแก้วรุ่นเก่าครับ ส่วนมากจะสะสมของเก่า คนในอำเภอห้วยแถลงก็จะนิยมมานะครับ
เมื่อไหร่จะได้กินก๋วยเตี๋ยวดิ มาเจี๊ยบ ก๋วยเตี๋ยวได้กินเมื่อไหร่ ทีละทำไปบ้านพ่อหมดแล้ว
สมมติแบบนี้สมัยเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยด้วยเนี่ย
เว้ยของผมมีเหรอเอาบอลไปจะมาให้ใช่กัน
เออผมขอได้เด้อ
แต่ว่าจะ เก็บไปอยู่จะ
นะ
ยังไปหาจะหาเห็นว่า
เอาเลยก็ไก่
นี่ดิสมมติตัวนี้
โอ้สมุนไพร
อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วก็มาตามด้วยตัวนี้เล่มเล็ก
ก็ไปน้ำกัน
กันแล้วพ่อเป็นครูเนาะพ่อก็เก็บไป
เออ
วันที่นี่ เขาไปหาเห็นอยู่ในตู้
เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับแบบนี้
พวกนำ
ยายอย่าเป่านางว่าถ่ายรูปหน้าร้าน
ไทยจะหนาลาดไว้เนาะว่าต้องไทยคน
แอน เจ้ามาน้ำทุกวันต้องพร้อมใจให้น้องกูกว่า
เดี๋ยวจะลงเล่นน้ำนะครับอากาศร้อนๆลงนี่ เป็นบริเวณสระ น้ำพุร้อน
นะโปรโมทให้
อันนี้เป็นพระเอกของงานนะครับนี่นั่งมาดเข้มอยู่เลย สวยครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศ
เดี๋ยวคุณจะถ่ายรูป
รวมๆในร้านนะครับเนี่ย
มาถ่ายได้ถ่ายรูปไปเจ้าของร้านด้วย
อันนี้เจ้าของร้านนะครับเสื้อขาวๆเนี่ยเจ้าของร้านครับ วันที่เริ่ม สร้าง วันที่เริ่มสร้างวันที่14ปี60วันที่ริเริ่มใช่วันที่14พ.ศ. 2560ครับเนี่ย กี่ปีเรา60 61 62 63ประมาณ4ปีเพิ่งเปิดทำการนะครับได้ประมาณว่า ถึงปียังไม่ถึงปี สวยครับเนี่ย บรรยากาศสวยงามมาก เย็นสบายเลยครับด้านล่าง
เย็นไหมคะ
เย็นอยู่ครับ
ยังไม่เคยเข้ามาใช่ไหม
ผ่านไปเรื่อยอยู่ก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยครับ
แต่ไม่ได้เข้ามาใช่ไหมคะ มองข้างนอกมันเหมือนไม่มีที่นั่งใช่ไหม
<laughs> ถือว่าสวยอยู่ครับ เจ้าของร้านนะครับมาสักครู่นะ เป็นร้านกาแฟอยู่ในอำเภอห้วยแถลงเลยนะครับเนี่ย ส่วนมากจะเน้นไม้เก่านะครับมาทำ ลองหมุนไอ้ลงสีนี่ดูอย่าง นี่นะลงสีมือหมุน <laughs> เขามาทำเอาไว้ขึ้นใหม่เอาบ้างเราเนี่ย แต่อันใหญ่น่ะน่าจะเป็นเก่าแท้เลย ลงสีใหม่ นี่ก็ทำขึ้นไหมเนี่ยมาเนี่ย อันก็ลงสีครับ สมัยโบราณเลยผมว่า ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ